แก่นนรสิงห์มวยไทย มีชื่อจริงว่าเด็กชายนพวิทย์มหานินนะครับ ซ้อมอยู่ที่ค่ายแก่นนรสิงห์มวยไทย เทรนเนอร์ผู้ฝึกสอนนี่ก็เป็นทางฝั่งของซุปเปอร์นายนะครับ อายุตอนนี้ก็10 ปีนะครับสำหรับนินจา ครั้งสุดท้ายนี่เอาชนะรถถังเล็กนะครับส่วนทางฝั่งมุมน้ำเงินนะครับ
เงินนะครับหานาทีเสี่ยบอยเจริญฟาร์มนะครับจากอำเภอท่าพนมจังหวัดนครพนม3 ฟอร์มหลังนะครับก็มีชนะเสือบาสลูกแม่น้ำสองสีที่จังหวัดอุบลนะครับแพ้รถถังเล็กโรงเรียนกีฬานครพนมที่จังหวัดนครพนมล่าสุดเสมอเด่นนานายทองพูนสปอร์ตนะครับ
ฝั่งของหาญนทีนะครับเอา จบจากคู่นี้ปาเพชรปอประเสริฐตามมาด้วยเพชรบูรพาพยัคฆ์ลำพองพบนนท์
เจอสดเลย ล่าเดิมพันมาทั่วภาคอีสานแล้วครับวันนี้ก็มาเจอกันที่ทุ่งฝนของเราวันนี้
เอามาดูนะครับคู่นี้เป็นคู่ชิงแชมป์เป็นคู่ที่สอง นินจาแก่นนรสิงห์มวยไทยมุมแดง สุรกุล ยกแรกนะครับโอ้ยกแรกนี่ไม่สนนะครับสายเกมของตัวเองที่ถนัดเลยสำหรับหานาที ดูจังหวะเสียบของหานาทีแต่จังหวะตั้งและพยายามโต้ของสายนินจานินจาแก่นนรสิงห์มวยไทย ลองมาและหานาทีพยายามจะตีชวนทะเลาะตั้งแต่ยกแรกเลยนะครับ จากของเปิดเกมเดินเข้ามาอยู่ โอ้รอดักเสียบเข่าซ้ายนินจาตั้งและเสียบซ้ายโอ้ จังหวะนี้กรรมการฉัตรชัยนับแล้วนะครับโอ้ยจังหวะที่ไม่ทันเกรงท้องนะครับท่านผู้ชม นับไปถึง8โอ้ยจังหวะเมื่อสักครู่นี้ นินจาเดินเข้าไป ตั้งแล้วเดินเข้ามาเสียบซ้ายโอ้กรรมการฉัตรชัยยุติการชกแล้วนะครับท่านผู้ชม โอ้นะครับ
เรียนเชิญท่านผู้ใหญ่จรูญครับเรียนเชิญคาดเข็มขัด
ว่าให้มันเป็นผู้ไทยเนี่ยแม่อันนี้ผมว่าออกแล้วคือเขามองนะครับมารับนวมด้วยนะครับที่โต๊ะผู้บรรยาย คู่ต่อไปเป็น